โอเควันนี้ครับนี่ จะมา แนะเทคนิคขึ้นสายรอกสปินนิ่งครับ นี่รอกตัวนี้ครับอยู่กับผมเป็นเกือบ10 ปีครับ เพอร์เนียเร็กโซนะครับเบอร์พัน บุกมาทุกสภาพหมายนะครับ ยังปกติอยู่เลย นี่ เดี๋ยวแป๊บลืมแขน ใส่แขนใส่แขนนะ เนี่ย แล้วเปิดหน้ารอกก่อนนะครับ เซตเบรกนิดนึง เนี่ยสาย PE ใช้เป็น PE 2นะครับ ใช้สูตรเดิมเหมือนรอกสปินนิ่ง เทปกาว
รถสปินนิ่งในรถเบส
อ๋อรอกเบส ลืม นี่เทปกาวนะ แปะไปเลย ใหญ่เกินเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับแปะ ไว้ให้พออยู่ นี่ มันจะเซฟได้นะครับเวลากรณีสายวิ่งหมดหลอด รอกคันจะได้ไม่มีปัญหามันจะได้หลุดออกไป เอง ยอมเสียสายดีกว่าเสียคันกับรอกนะครับ นี่ครับให้มันทับกันแบบนี้เหมือนกันนะ จับ เนี่ยไปให้มันทับกันนะ กอไป นี่ รอให้มันทับอันนี้มันก็จะแน่น เนี่ย นี่เห็นไหมมันก็จะแน่นเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องมัดก็ได้นะ เพราะถ้าใช้ RUL ใช้เทคนิคแบบนี้มันดีกว่าครับกรณีวิ่งหมดหลอดเดี๋ยวดูครับมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยปุ๊บ แต่ถ้าเรา มัดตาย เดี๋ยวดูครับ เข้าเงื่อนก่อน มัดแบบไหนก็ได้ครับเอาที่ถนัด ผมถนัดแบบนี้ แต่ไม่ถนัดใช้แบบมัด เนี่ย เดี๋ยวดูครับถ้าเป็นกรณีมัด นี่ ถ้ามัดปุ๊บ ขึ้นสาย เนี่ยดูนะครับ คัน UL เวทอ่อนๆ พวก2-8อะไรพวกนี้ครับ นี่ดูครับเวลากรณีหมดหลอด โอกาสเจอผิดคิวเราไม่รู้ครับเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวดูครับนี่ออกปุ๊บ นี่ครับเรียบร้อยครับ ไม่ต้องพูดครับ ห่านเข้าแน่นอน ไม่คันก็รอกสองอย่าง โอเคครับฝากไว้ด้วยครับนี่ลองเอาไปใช้ดู ระหว่างแบบมัดกับแบบติดเทปกาว ลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าอันไหนช่วย save คันกับรอกได้โอเค ไปครับค่อยเจอกันคลิปหน้าฝากไว้ด้วยครับนี่ไพโอเนียนะครับ โอเคบ๊ายบายสวัสดี